หนู พี่ช่วยก่อไฟไหม
ได้ค่ะ
โอ้ดีดี นั่งลงก่อนก็ได้นั่งลงเดี๋ยวพี่ทำให้นั่งลง
นะ
นี่ใครสอนก่อนเนี่ย
พ่อครูคะ
พ่อฟุกเหรอ
ใช่ครับ
เออเก่งว่ะ พ่อเองนี่สอนดีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเองเป็นลูกใครอะลูกของฟุกเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมก็จะไปตามหา ก็คือน่าจะเป็นลูกของฟุกนั่นแหละทุกคนที่ชื่อว่าน้องต้นไผ่นะที่ เป็นลูกของอะไรนะพญาอะไรสักอย่างนึงอะที่ฟุกบอกผมนะวันนี้ผมก็จะ ลองไปเยี่ยมดูนะไม่รู้ว่าน้องอยู่หรือเปล่าแต่ฟุกบอกสถานที่มาแล้วนะ แล้วก็วันนี้มาเป็นช่วงเที่ยงกว่าทุกคนอากาศโคตรร้อนเลยอะทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยนะทุกคน ผมก็ มาครั้งแรกด้วยนะฟุกก็บอกทางมานะ ทุกคนมี พระด้วยนะ น่าจะสององค์นะแล้วก็ พระที่แบบ หักหรือว่ายังไงอะผมก็เรียกไม่ถูกเขาจะเอาไว้ตามต้นไม้ตามป่านะ แล้วก็มีนี่ด้วยปะ ไม่รู้ว่าต้องผ่านทางนี้ไหมทุกคนผมก็ไม่รู้ทางนะ ดูก่อน ด้านล่างนู้นมันมีเสียงสัตว์อะไรสักอย่างนึงนะ มันร้องอ่ะ ผมได้ยินตั้งแต่ขึ้นมาแล้วผมอ้อมมาทางด้านนู้นนะ จะลองขึ้นไปในผาหินนี้ดูแล้วก็ หาดูนะ เผื่อว่าจะเจอแต่ ยุงกับแมลงนี่เยอะมากๆเลยอะทุกคน ผมก็จะเข้าไปคุยกับน้องดูไม่รู้ว่าน้องจะ คุ้นชินกับคนทั่วไปหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่คุยกับผมนะแต่ผมจะเรียกชื่อน้องก่อนเลยแหละ น้องน่าจะชื่อว่าต้นไผ่หรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ฟุกบอกมาผมก็จำไม่ค่อยได้ทุกคน โอ้แมลงเต็มเลย ต้นไผ่ใช่ไหม ค่อนข้างรกนิดหนึ่งนะแถวนี้ แต่ก็พอเดินได้ไม่รกมาก อากาศก็ได้อยู่นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะ เที่ยงจะบ่ายแล้วแหละ ผมก็ไม่มั่นใจ 100% นะทุกคนว่าวันนี้ผมจะเจอน้องนะ ถ้ามากับฟุกก็จะชัวร์หน่อย แต่นี่คือผมมาคนเดียวเลยอะ ด้านล่างนู้นจะมีห้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าที่น้องอยู่มันติดห้วยหรือเปล่า ลองเดินไปเรื่อยๆ อาจจะเจอก็ได้นะ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าสถานที่ป่าที่น้องอยู่มันเป็นยังไงทุกคน มันใช่ป่าอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เสียงเหมือนมีตัวอะไรวิ่งอยู่ด้านล่างเลยนะ หรือเปล่า ผมได้ยินนะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เหมือนผมเจอเลยอะ หรือเปล่า ร่างดำๆมันรกทุกคนมองไม่ค่อยชัดนะ แต่เห็นแบบขยับตัวอยู่ มันเหมือนจะนั่งไหมเหมือนจะนั่งนะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองซูมว่าอยู่แถวบริเวณไหน ตรงนั้นเลยทุกคนแถวๆนั้นเลยนะ เห็นไหมขยับไปเห็นปะ ทุกคนดูหน่อยว่าใช่คนไหม ดูเหมือนกับคนเลยนะ รอดูก่อนรอดูก่อนเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงแบบ เสียงมาจากด้านนั้นเลยนะ ดูห่างๆแป๊บ นั่นไงทุกคนเป็นคนนะ เฮ้ย มีควันไฟขึ้นมาด้วย เห็นปะเห็นปะ อะไรวะ คนเข้าป่าหรือเปล่าหรือพวกนายพรานวะ เห็นควันไหมเห็นเริ่มเห็นควันไหมเห็นไหมนั่น ผมก็ว่าอยู่เสียงแต๊บแต๊บแต๊บก็คือน่าจะเสียงหักไม้นะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปคุยดู ไปแบบ ไปเงียบๆก่อนนะ จะลองไปเงียบๆดูก่อน เห็นปะ ผมเห็นไฟลุกขึ้นมาทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเห็นผมหรือยังนะ แต่ดูแล้วเป็นคนชัวร์ทุกคนเพราะว่าผมเห็น เดินไป คนเล่นเสียงอะไรพูดไหม ฟัง ยุงเยอะจัดนั่นชัดเลยนะตรงนี้ชัดเลยนะ ชัดเลยนะ ยุงเยอะ เข้าไปใกล้ๆเลย รู้แล้วว่าเป็นคนนะแต่ ไม่รู้ว่า เป็นคน เห็นเปล่า เห็นผมหรือเปล่าเนี่ย ก่อไฟขึ้นมานะตรงนั้น หนู
ครับ
หนู
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ต่อไปครับ
ก่อไฟเหรอ
แม่ครับ
เสียงเบามากนะทุกคน
พี่ไปไหนมาครับ
เข้าป่ามาเนี่ย คุณแม่ทุกคน อ๋อยังอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย หนู
ครับ
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เอ็งมาทำอะไรอ่ะ
มาวิ่งเล่นครับ
มีพ่อมีแม่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ใช่เหรอ
ไม่มีครับ
คนนี้ก็ตั้งกล้องนะทุกคน คุณไหมทุกคนแต่ผมดูคล้ายๆอยู่นะ เหมือนลูกของฟุกนั่นแหละ แล้วก่อไฟเป็นด้วยนะทุกคนดูดิ ระวังตกนะ อ่ะพี่ขอถามเลยนะผมจะถามไปเลยนะ
ครับ
รู้จักฟุกไหม
ป๊าป๊าหนูครับ
อ๋อป๊าป๊าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อทุกคน น่าจะใช่นะน่าจะเป็นลูกของฟุกนะ หรือเปล่า
แต่ป๊าป๊าก็มาหาหนูแล้ว
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มาที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้เลยไหม
ไม่ใช่ครับ ที่พักหนูอยู่โน้นครับ
อ๋อที่พักอยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
เสียงน้องแกดูน่ารักนิดหนึ่งนะ ก็เสียงน่ารักเลยแหละ แต่นะ
พี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชื่อตั้ม
ครับ
เรียกว่าตั้มก็พอก็ได้
ครับ
อ๋อแต่ ป๊าป๊าเองนี่ชื่อฟุกใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละคือเพื่อนของพี่เอง
ครับ
แล้วจุดไฟเป็นด้วยใครสอนนั่นน่ะ
ไม่มีใครสอนครับ
ไม่มีใครสอนเหรอ
ใช่ครับ
นั่นมันเสียงตัวอะไรอ่ะ
มาครับ
เสียงหมาเป็นอย่างนั้นเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เสียงเหมือนคนโวยวายเลยอ่ะ โอเคทุกคนก็ขออภัยนะเมื่อกี้ แต่ผมว่าจะเข้าไปคุยกับน้องดู เดี๋ยวจะช่วยน้องก่อไฟนะ หนู พี่ช่วยก่อไฟไหม
ได้ครับ
โอ้ยดีดี นั่งลงก่อนก็ได้นั่งลงเดี๋ยวพี่ทำให้นั่งลง
นะ
นี่ใครสอนก่อนเนี่ย
พ่อฟูครับ
พ่อฟุกเหรอ
ใช่ครับ
เออเก่งว่ะ พ่อเองนี่สอนดีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเองเป็นลูกใครอะลูกของฟุกเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อืม แล้วฟุกไปเจอเองได้ไงเองจำได้ไหมเองพอจะรู้ไหมหรือว่ายังไงไม่รู้เลย
ลุงเพชรพาไปเจอพ่อฟูครับ
ลุงเพชร
ใช่ครับ
อ๋อท่านเพชรหรือเปล่านะ ไม่รู้นะเหมือนไฟจะดับไหมหนู
ไม่ดับครับ
รู้ได้ไง กลิ่นนี้ยังก่อไฟเป็นด้วย ขนาดพี่ยังก่อเป็น ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชอบยิ้มเลยนะชอบใจไหม ยิ้มเยอะๆหนูยิ้มเยอะๆโลกจะได้สดใสใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไล่ยุงได้นะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุงกัดป่ะมันตะเกียบ
กัดครับตอนนี้ไม่กัดแล้วครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ว่างั้นแหละ แล้วเดี๋ยวพ่อฟุกก็มารับแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีเลยดีเลย พอแล้วพอ เอาไว้ไล่ยุงใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุงกัดจริง
ที่มาจากทางไหนครับ
มาจากทางนู้นด้านฝั่งนู้นอ่ะ มาตามหาเองนั่นแหละฟุกบอกพ่อฟุกเองอ่ะบอกว่าเองอยู่แถวนี้ไงพี่ก็เลยเข้ามาหาดูไม่คิดว่าจะเจอไง เพราะว่าที่พี่ดูนะหนูอะอยู่ตรงที่เป็นไผ่ต้นใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไผ่ต้นเล็กเนอะ
ใช่ครับ
คนละโซนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไล่ยุงได้ดีนะตอนดึกนะ
ได้ครับ
ไล่ยุงด้วยว่าไล่คนด้วย ไม่คิดเลยนะว่าจะเจอหนูเนี่ย ดีอยู่นะเปล่า แต่รู้สึกว่าผมน้องจะขึ้นไวอยู่นะทุกคน เสียงตัวอะไรโวยวาย ได้ยินหรือเปล่า เอ็งนั่งหนูนั่งเลยหนูนั่งเลย ก็ ชัวร์นะทุกคนก็จะเป็น ลูกฟุกจริงๆแล้วแหละเพราะว่า ผมถามน้องแล้วใช่ไหมน้องก็บอกว่า ฟุกแบบผมแบบถามเนี่ยน้องก็ตอบได้อยู่นะ ว่าจะเป็น ไอ้หนูแล้วเองชื่อว่านะต้นไผ่เหรอ
ใช่ครับป๊าป๊าตั้งให้ครับ
อ๋อชื่อต้นไผ่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออชื่อน่ารักดีนะ ชอบ ต่อไปเองนี่ก็ตั้งชื่อได้เหมาะสมดีนะ ต้นไผ่ แจ๋วเลยทุกคน อากาศร้อนเนอะ
ใช่ครับ
เอ็งเล่นน้ำเป็นไหมว่ายน้ำเป็นป่ะ
ว่ายน้ำเป็นครับ
อ๋อว่ายเป็นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
น่าชวนไปเล่นน้ำอยู่นะ พอแล้วมั้งเดี๋ยวไฟไหม้ป่านะ <laughs> รอเล่นนะทุกคนไฟไม่ไหม้หรอกเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะ อากาศร้อนสุดยอดเลยแหละ ทุกคนเหมือนตรงนั้นผมเห็นองค์พระ แป๊บหนึ่งนะหนูเดี๋ยวพี่มานะ แป๊บหนึ่งรอตรงนั้นแหละมันต้องไปไหน ใช่ปะ เหมือนเลยนะ เห็นปะเห็นปะ นี่ไงทุกคน ผมว่าแล้วผมนั่งมาปุ๊บ ผมมองมาเห็นเลย ผมมองเห็นเลยนะเห็นปะ ก็นี่ก็ น่าจะเป็นสององค์นะ เสียงอะไรวะ โอ้ไฟลุกฟู่เลย อ้าว หนู หนู ไปไหนแล้วเนี่ย หายเฉยเลย ก่อไฟไว้สักกองใหญ่เลยนะ แต่ถ้าเราไม่ดับใช่ไหมมันก็ไม่เป็นไรนะ อ๋อ นู่นไง เฮ้ย ไปตอนไหนวะ หนู ทำอะไร
ไหว้พระครับ
ไหว้พระ อ๋อ ไหว้พระ นี่นะ เหมือนด้านล่างนี่ได้ยินเสียงคนชัดเลยนะทุกคน ไม่รู้ใช่หรือเปล่า แต่น่าจะเป็นเสียงคนแหละ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน โอเคครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็ลืมนะทุกคน เมื่อตะกี้เลยนะ ผมถ่ายคุยกับน้องสักพักหนึ่งแต่มาดูใช่ไหมความจำผมอะมันดันเต็มทุกคน แต่ผมได้พูดคุยบอกลากับน้องแล้วนะ ไม่คิดว่าวันนี้ผมจะเจอน้องนะทุกคน ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะ ได้เจอน้อง แต่ผมรู้สึกว่านะทุกคนด้านล่างนั้นอะเสียงน่าจะเป็นกลุ่มคนนะ เสียงแบบชัดมากๆเลยนะทุกคน ผมก็พูดคุยกับน้องบอกลากับน้องเสร็จนะ ก็จะน่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเยี่ยมกันต่อนะ เดี๋ยวผมจะลงไปดูเสียงนั่นก่อนว่าใช่กลุ่มคนไหม แต่ฟังจากเสียงแล้วคุยกันน่าจะหลายคนเลย อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่า เพราะว่าด้านล่างนี้เลยนะ มันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนิดหนึ่งทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน